สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมนกทองมณีนะครับวันนี้เนี่ยนกทองมณีจะให้ความรู้เกี่ยวกับการต่อเติมบ้านก่อนอื่นต้องพูดก่อนว่าลูกบ้านซื้อบ้านสำเร็จรูปไปหรือบ้านตามโครงการจัดสรรทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีโครงสร้างบ้านอยู่แล้วที่รับน้ำหนักเฉพาะโครงสร้างบ้านเท่านั้นแต่ว่าพอซื้อไปเนี่ยทุกคนก็จะรู้ดีว่าตัวบ้านเนี่ยไม่เพียงพอและไม่จัดสรรกับการใช้งานของแต่ละครอบครัวนะครับจึงมีการต่อเติมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นต่อเติมโรงรถต่อเติมครัวหลังบ้าน เพราะว่าครัวไทยเนี่ยจะมีกลิ่นถ้าทำในบ้านเนี่ยมันจะเหม็นทั้งบ้านเลยผ้าม่านแล้วก็จะเหม็นหมดเลยนะครับคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เลยตัดสินใจทำครัวหลังบ้าน อันดับแรกเลยนะครับถ้าจะต่อเติมโรงจอดรถต่อเติมได้ครับแต่ต้องยื่นเสาใหม่ ซึ่งโครงสร้างเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเนี่ยก็คือจะเอาไปยึดกับคานของบ้าน ซึ่งถามว่ามีความเสี่ยงกับบ้านไหมตอบเลยนะครับว่ามีนะครับมันมีผลยังไงบ้าง เมื่อน้ำหนักของหลังคาที่จะลดเพื่อต่อเติมเพิ่มเนี่ยไปทิ้งไว้ตัวเสาเนี่ยมันหมายความว่าเสาต้นนั้นจะต้องรับน้ำหนักเพิ่มมากกว่าที่ออกแบบเอาไว้นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยครับทรุดแน่นอนทรุดมันจะทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับ1นะครับผนังร้าวแน่ๆครับ2น้ำจะซึมเข้าบ้านได้นี่คือเหตุผลที่ทำไมว่าเอ้ยทำไมซื้อบ้านไปน้ำซึมบางทีมันอาจจะเกิดจากการต่อเติมของพวกท่าน แล้วมาอีกเรื่องหนึ่งมาเป็นครัวหลังบ้าน ทุกคนจะถามว่าทำไมต่อเติมครัวแล้วเนี่ยบ้านถึงแยกออกจากครัว